สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมเราอยู่กันกับโปรแกรม Microsoft Office Word นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมผมก็จะมาสอนนะครับผมการใส่เลขหน้านะครับผมการแทรกเลขหน้านะครับ สำหรับการแทรกเลขหน้าบนโปรแกรม Microsoft Office Word นะครับผมสามารถทำได้ดังนี้นะครับผมอันดับแรกนะครับผมให้ทำการ ดับเบิลคลิกที่หัวกระดาษนะครับผมดับเบิลคลิกนะครับผม ปั๊บนะครับผม จากนั้นนะครับผมเลื่อนเมาส์มาที่ตรงนี้ครับเมนู Header and Footer ครับ เลื่อนไปที่ตรงนี้ครับ คลิกไปที่ตรงนี้ครับ Page Number ครับ จากนั้นก็จะมีให้เลือกอยู่ สาม ตำแหน่งนะครับ มี Top of Page นะครับ คือด้านบนนะครับ ก็จะมีซ้ายกลางขวานะครับผม แล้วก็รูปแบบอื่นๆนะครับผม ส่วนอันนี้ Bottom of Page คือด้านล่างนะครับผม ตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะแทรกไปข้างบนแล้วกันนะครับ เอาข้างบนชิดขวานะครับ โอเคนะครับผม พอเรากดเสร็จแล้วนะครับผม แทรกเลขไปแล้วนะครับผม เมื่อกี้เรากดตรงนี้ใช่ไหมครับ ไปที่ Top of Page จากนั้นกดที่ Page Number สาม นะครับ กดปุ๊บ เราก็จะได้เลขหน้าตรงนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ เนี่ย ตรงนี้ขึ้นมาแล้ว จากนั้นก็กดปิดครับ ปั๊บ พอกดปิดแล้วเราก็ไปดูครับ หน้าต่อไปก็จะเป็นเลขสอง แล้วก็เลขสาม แล้วก็เลขสี่แล้วครับ แค่นี้เองครับวิธีการใส่เลขหน้าบนโปรแกรม Microsoft Office Word ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการใส่เลขหน้า ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับผม ยังไงนะครับผม ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็กดไลค์ กด Subscribe ช่องให้ผมด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ